รู้ตัวหรือเปล่า ว่าคุณเป็นคนไฮเทค หรือ low-tech ถ้าคุณเป็นคน low-tech มีปัญหากับเทคโนโลยีอยู่บ่อยๆบ่นออกมาเลยค่ะ ระบายออกมาซีส่งตัวแทนไปรับฟังเรื่องเก็กซิมเก็กซิมของคุณแล้ว หากคุณผู้ชมเจอสตีฟ จ็อบส์กับโทรศัพท์สุด low-tech ของเขา ระบายมันออกมากับปัญหาเทคโนโลยีที่กำลังเก็กซิมคุณอยู่ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่ low-tech วันนี้เพื่อไฮเทคในวันข้างหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมยืนอยู่กับใครครับเนี่ย
เบลค่ะ
เบลนะครับ คุณเบลเป็นคนไฮเทคหรือ low-tech ครับ
ไฮค่ะไฮเทค
ไฮเทคไฮเทคยังไงบ้างครับ เล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ค่อนข้างที่จะโซเชียลคือจะมีหมดทุกอย่าง คือทุกแอปทุกอะไรที่เขาฮิตเราเล่นหมดอะค่ะ
เราเล่นหมด
เราเล่นหมด
เขามีอะไรเรามีหมด
ใช่เขามีอะไรเรามีหมดทวิตเตอร์ IG Y Line Facebook ครบค่ะ
จริงเหรอ ไม่ค่อยเห็นคนไทยเล่นวายนะ
เล่นเล่นเล่นแต่ก็เราก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเหมือนชาวต่างชาติทำที่มันพาไปคิดตลกเราก็ถ่ายหน้าเราเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ 6 วิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอ เหรอครับ มีใช้งานอะไรอีกบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่เป็นเน้นเป็นถ่ายรูปเหมือนสาวๆอะค่ะ ชอบถ่ายรูปแล้วรูปอะไรอย่างงี้มากกว่า
เน้นถ่ายรูป แสดงว่าแอปไหนสวยแอปไหนดีเราแต่งเก่ง
ใช่
<laughs> เฮ้ยแต่ตัวจริงสวยอยู่แล้วไม่ต้องแต่งเยอะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คนไฮเทคอย่างเราอะครับ มีเรื่องอะไรที่รู้สึกคับข้องอยากระบายบ้างไหม
ถ้าที่ผ่านมาเกี่ยวกับ Windows คอมพิวเตอร์ค่ะ
Windows
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้เล่นอินเทอร์เน็ตด้วยจากว่าเราออกมาทำงานแล้วจะติดมือถือมากกว่า
อ่าครับ
แล้วอยู่ดีวันหนึ่ง Windows พัง พาไปร้านร้านก็ทำให้พังหนักกว่าเดิม
ร้านพังหนักเลยทำไมเราไม่พาเข้า ADVICE แล้ว
นั่นสิ
<laughs> เออ แล้วพาไปร้านอื่นทำไมวะ
พาไปร้านอื่นอ่ะมันก็เลยยิ่งพังหนักกว่าเดิมปัจจุบันคอมก็สลบมองเท่งไว้ไม่ได้
เออ เอาเหรอ แล้วกับคอมพิวเตอร์เบลมีปัญหาอื่นอีกไหมอะครับ
ก็ไม่ค่อยมีส่วนใหญ่เบลจะสงสัยด้านเรื่อง Windows มากกว่าด้วยเพราะว่าเราประสบปัญหาตรงนี้มาอยากถามว่าเราจะเช็คได้ไงว่า
ครับ
Windows แท้ Windows เทียมเพื่อจะไม่ต้องเจอปัญหานี้อีกค่ะ
อ่า นี้อยากให้มีคนมาช่วยบอกเราไหม
มากค่ะ
มากใช่ไหม เรากระซิบที่กล้องบอกว่า ADVICE ช่วยที
แอดไว้ช่วยที
ใครใช้ของเถื่อนของปลอมอยู่เชยตายเลยหันมาใช้ของแท้เถอะครับ สบายหายห่วง ไม่ต้องพะวงเรื่องลิขสิทธิ์เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ใช้ของแท้หล่อ หล่อมาก
ไปที่ช่อง Run แล้วพิมพ์ cmd กด Enter มันจะขึ้นหน้าต่างเด้งขึ้นมา จากนั้นก็พิมพ์ slmgr/xpr แล้ว Enter มันจะมีหน้าต่างขึ้นข้อความว่า the machine is permanently activate นี่คือของแท้ครับ แต่ถ้าขึ้นนอกจากนี้ หรือขึ้นข้อความว่า volume activation will expire พร้อมระบุวันหมดอายุ แสดงว่านี่คือของเถื่อนชัวร์ครับ
สำหรับคนที่ลง Windows ไม่เป็นเข้ามาที่ร้าน ADVICE ทุกสาขาได้เลยนะครับ พวกเรายินดีให้บริการครับ